20 ปี หนึ่งทศวรรษผ่านไป คงไม่มีข้อสงสัยนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นครับผมว่าจะต้องออกมาก้าวออกมาที่พิสูจน์ตัวเอง ดึงศักยภาพของคุณออกมา เพื่อพิชิต Crown Star จากประสบการณ์ของผมเองนะครับที่ได้ไปร่วมงานครบรอบ 10 ปีที่อินโดนีเซีย บอกได้เลยว่าสุดยอดสุดพลังจริงๆจากประชากรเขา100 กว่าล้านคนนะครับ ซึ่งเห็นว่าประชากรเขามีคุณภาพต่อสู้ดิ้นรนเป็นอย่างมาก แล้วธุรกิจ Kangzen เราได้เข้าไปที่อินโดนีเซียท่านทราบไหมครับว่าเขาสามารถผลิต Crown Star ได้ทุกปี ปีละหลาย คนด้วย ซึ่ง ผมจะขอร้องหรือวิงวอนพวกท่านนะครับว่าท่านเองต้องกล้านำตัวเองออกมาพิสูจน์ เข้าในโครงการ Crown Inter นะ เพราะว่า จากที่ผมได้ไปร่วมงาน ที่อินโดนีเซียนั้นพวกเราได้อะไรดีๆหลายอย่างนะครับ แล้วพวกเราเองที่เป็น Crown Star รุ่นแรกๆก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาให้แก่ท่าน หวังว่าพวกท่านคงเห็นความสำคัญตรงนี้ พร้อมไหมครับผมเองณัฐวัฒน์ ดวงคำ Crown Star Director ระดับ Centurion 100 ล้านจากอุดรธานีครับผม